สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Big Six Premier League นะครับ วันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้เกี่ยวกับทีม Big Six แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคนไทยนะฮะ ก็เลยขอสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะฮะ เป็นเรื่องราวของแข้งสาวไทย ผู้ช่วยทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับโอลิมปิกลียง อลิซ สมบัติ เว็บเดียวที่เรามั่นใจ ตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย ฟังไม่ผิดนะครับ เธอคือสาวไทยครับ แม้ว่าปัจจุบันนะครับจะยังไม่มีนักเตะฟุตบอลชายไทยคนไหนไปถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก มีก็แค่ใกล้เคียงครับ คือทางด้านของธีรยุทธ์จอฟรีโพมายน นักเตะไทยแท้ครับที่ย้ายตามครอบครัวไปถึงฮอลแลนด์ และก็พัฒนาฝีเท้าไปเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเลียมทเวได้ครับในปี 1999-2000 ในตอนนั้นนะครับ แต่ว่าปัจจุบันครับก็มีนักเตะสาวไทยแท้คนหนึ่งนะครับก้าวไปเป็นถึงแชมป์ยูฟ่าวีเมนแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับนักเตะสาวคนนี้คืออลิซสมบัตินะครับที่คว้าช่วยแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมาได้นะครับทางด้านของอลิซสมบัติคนนี้ครับมีคุณพ่อเป็นชาวจังหวัดมุกดาหารครับคุณแม่เป็นชาวจังหวัดชลบุรี เรียกได้ว่าไทยแท้ 100%นะครับคุณพ่อและก็คุณแม่ได้พบรักกันที่ฝรั่งเศส และเธอก็เกิดที่เมืองชาแรงตองเรือแป่งที่เป็นฝรั่งเศสครับเรียกว่าได้เป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสไทยนั่นเองครับอลิสครับรักแล้วก็ชอบหลงใหลในกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมากตั้งแต่ยังเล็กๆนะครับแล้วก็เข้าฝึกปรือลูกหนังในอะคาเดมี่ของอากัวอิลปาเลตเอฟเซปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็มาอยู่ที่โอลิมปิกลียงนะครับตำแหน่งที่ถนัดครับคือตำแหน่งกองหลัง แล้วก็เล่นมาเล่นเป็นแบ็คขวาได้ครับเรียกว่าเป็นนักเตะที่พรสวรรค์ในเกมรับเป็นอย่างมากครับแล้วก็มีความสูงที่ไม่ได้เยอะครับ 165 เซนติเมตรเท่านั้นสำหรับบอลหญิงของโอลิมปิกลียงในฝรั่งเศสครับถือว่าเป็นทีมที่ใหญ่มากครับเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมหญิงของฝรั่งเศสรวมถึงในเวทียุโรปครับพวกเขาเนี่ยก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเมื่อคว้าแชมป์วีเมนแชมเปี้ยนส์ลีกไปแล้วถึง 8 สมัยนะครับหรือแม้กระทั่งในเวทีระดับโลกครับลียงทีมหญิงทีมนี้ครับได้รับการเสนอชื่อเป็นทีมฟุตบอลหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเมื่อปี 2010 ที่ผ่านมานู่นอีกด้วยนะครับและใครก็ตามครับที่เคยเล่นกับทีมนี้ต้องเป็นนักเตะที่สุดยอดของประเทศจริงๆนะครับสำหรับผู้เล่นที่เซ็นสัญญากับลียงครับถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับแต่ว่าในกรณีของอลิสสมบัตินั้นมันยิ่งใหญ่กว่านั้นเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยเธออายุเพียงแค่16 ปีเท่านั้นที่ได้เซ็นสัญญากับลียงชุดใหญ่ครับหลังจากที่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมลียงครับเธอก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปัจจุบันแล้วก็เป็นกำลังหลักของลียงลงเป็นยิงทีมนี้ครับแล้วก็อีกก้าวที่สำคัญคือทำให้เธอพัฒนาฝีเท้าอย่างก้าวกระโดดเนี่ยนอกจากเรื่องของความเป็นมืออาชีพของตัวเธอแล้ว คือการได้เล่นเคียงข้างกับเวนดี้เรน่าครับสุดยอดเซนเตอร์แบ็กนักเตะคนหนึ่งของโลกใบนี้เลยนะฮะที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นกัปตันทีมของโอลิมปิกลียงแล้วก็ติดทีมฝรั่งเศสชุดใหญ่ด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากของอลิสคนนี้ครับแล้วก็ฤดูกาลที่ผ่านมาครับลียงเนี่ยได้รู้เข้าถึงรอบชิงของเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในการแข่งขันของวีเมนนะฮะแล้วก็เป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดทีมฟุตบอลชายก็ยิ่งใหญ่ฟุตบอลหญิงก็ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันนะครับและลียงทีมนี้ครับสามารถคว่ำแชมป์อย่างบาร์เซโลนาที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาตลอดนะครับชนะด้วยสกอร์3-1ครับสามารถคว้าแชมป์ในปี 2021-2022 ที่ผ่านมาได้สำเร็จด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ลียงนั้นเป็นเจ้าบอลยุโรปสมัยที่ 8 ไปได้ครับส่วนตัวของอาริสครับแม้ว่าจะไม่ลงเล่นในนัดชิงแต่เธอก็มีส่วนร่วมกับทีมมาตลอดครับเพราะว่าตลอดที่แข่งขันยูฟ่าวีแมนเนี่ยเธอก็เล่นในลีกพร้อมๆไปด้วยกันนะครับแล้วก็ถูกสลับลงหมุนเวียนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับแล้วก็ปัจจุบันครับอาริสคนนี้เริ่มมีชื่อเป็นตัวจริงบ่อยครั้งให้กับลียงครับแล้วก็สามารถคว้าแชมป์ Trophée des Champions นะครับในปี 2022 ได้สำเร็จด้วยนะครับก็คือฟุตบอลถ้วยหญิงแชมป์ชนแชมป์คือซุปเปอร์คัพนะครับเป็นการเอาแชมป์ในตอนนั้นคือลียงเจอกับเปเชมาดวลกันนะครับผมแล้วก็อลิสลงเป็นตัวจริงเล่นเต็ม 90 นาทีครับแล้วก็ช่วยลียงนั้นเอาชนะเปเชไว้ได้1-0 คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จนะครับและพอเข้าสู่เกมลีกนะครับอลิสคนนี้ได้รับความไว้ใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ช่วยให้ลียงนั้นเป็นที่ 1 ของตารางครับแข่ง 5 นัดชนะรวดครับแล้วก็ยิงไปถึง 15 ประตูแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับผมและอลิสคนนี้ช่วยเซฟแล้วก็ช่วยสกัดป้องกันแล้วก็เล่นเกมรับได้เป็นอย่างดีครับลียงเสียเพียงแค่ 4 ประตูเท่านั้นนะครับแล้วก็ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาครับเธอลงเล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในการเจอกับอาร์เซนอลด้วยนะครับผมต้องบอกว่าโอ้โหทำผลงานได้เป็นอย่างดีครับออซัสเป็นตัวจริงครับคู่กับเวนดี้เรน่าแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากๆเล่นเต็มครบ 90 นาทีครับแต่ว่าณตอนนี้ครับเธอเนี่ยเล่นกับทีมฝรั่งเศสมาแล้วทั้ง U16 U19 ไล่ครบทุกชุดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่เดบิวต์ขึ้นสู่ชุดใหญ่แล้วฝรั่งเศสในทีมชาติฟุตบอลหญิงนั้นก็ถือว่าเป็นทีมที่ผลงานดีเป็นอย่างมากครับจากนี้มารอดูนะครับว่าอาริสคนนี้จะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของฝรั่งเศสหรือว่าจะกลับเล่นกับทีมชาติไทยของเราคิดเห็นอย่างไรกับอาริสคนนี้คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับถึงแม้ว่าไม่ได้เกี่ยวกับทีมบิ๊กซิกไม่ใช่บอลชายแต่ผมมองว่ามันก็เป็นเกี่ยวอะไรเรื่องกับเขาก็เป็นสายเลือดของชาวไทยเลยอยากให้พูดคุยและก็นำเสนอดูนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ